ลมลม
วิตามินตัวลูกวิตามิน
อ่ะ
อ่าอ่าดีละ
อ่าอ่าลูกเงย
อ่า
อ่าปาก
ขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้น
ขึ้นอ่าขึ้นอ่าขึ้นบ่ฮือจังไร
อ่านั่งให้ยายนั่งตัก
อืมฮักอือนั่งดีๆลูกเมียนั่งก่อน
เจ้ากระโปรงในเมียงกระเป๋าเจ้ามีอหย่างนี้แน่
อันนี้มัน
อ่ะเงยขึ้น
แสน
โอ้ยเก่ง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 
อ่าขึ้น
เก่งมากเลย เก่งมากเลย
ขึ้นกินลูกขึ้นกินเออนี่เราจะได้แข็งแรง
อ่าฉีดให้เบาๆฉีดให้เบาๆยายเก็บสมุดดีๆเด้อมันจะเบิ่งอีกแต่ตอนปหนึ่งเด้อ
จะได้แข็งแรง จ้า
อย่าให้หาย
ยังเถียงกับแม่มันอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ดอกสมุด
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้
อันปสาม
ใช่ฮอด
ที่
ปสี่ยังไม่ใส่เด้อหลานข่อย
เป็นสาวหุ่นไปเมืองนอกเขาก็เบิ่งประวัติประทา
บ่ต้องทีมเด้อมันซ้ำกันกับใบเกิดมันพุ่นแหละ
ได้สามีฝรั่ง นิดเดียวแล้วค่ะคนเก่ง
บ่ปิดตาหลาน
นั่นน่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมากอุ้ยทำไมหนูเก่งจังเลย
โอ้เก่งเว้ย เก่ง
เสร็จแล้วค่ะน่ะเห็นไหมไม่เจ็บเลยถ้าไม่ดิ้นน่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ใครดิ้นน่ะมันจะเจ็บเด้อ
วันมาอย่าดิ่นนะ
เก่ง
อ่ะ
อ่า
ไป
อย่าบ่ดิ่น
นี่แหละแม่นบ่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
เก็บห่อใส่ถุงใส่ตู้ไว้
คุณค่ะ เอาใส่ถุงจะนี่แล้วตัวนี้ก็ใส่ถุงมาไว้เลยเพราะเราออกจากเทือแต่พุ่นล่ะ
ห่อใส่ตู้ลูกใครอยู่ปสี่ยังใหม่ๆอยู่ไปเก็บไว้มัน
ข่อยที่มันหลง
ใส่ตู้ไว้
ให้แม่เขาเมียนเอง
แม่มันก็บ่แล้วไม่ง่ายดอก
ปิดฟ้าอีหยัง
แม่นคือว่า
อื
บ่ปิดดอก
ม
จันหรือไทยจันสอนมาลูกมา
ปลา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 
ปีครึ่งวะหนู
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเอาวัคซีนก่อนมาหยอดปากคอที่จะเบิดเว้ยนี่อ้าปากอ้าปากอ้าปากอู้ยเก่งเก่งเก่ง
กินนมลูก อาปากกินนม อ่าโอ้
โอ้ยลูกข่อยมีแต่ผู้เก่งๆเด้อ
โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ย
บ่มีไผบ่เก่งจักคนเด้อมื้อนี้เด้อ
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ลูก
หวาน
นี่ครับ
แซ่บบ่บ่มันเจ็บ
นี่ต่อต่อพูดเดียวคุณหมอฉีดตัวนี้ให้ก่อน
ต่อต่อจังเลน อยู่เฮือนก็มีไปเล่นอยู่เฮือนติ
อืมก็เองก็ดูลง
ไปเรียนเมื่อนะต่อต่อที่หลาได้
เต็มเฮือนอยู่
ที่หักคุกมามา
ไอ้คุณหมอฉีดให้คุณหมอฉีดให้ลูก
ให้มึงล่ะให้มึงให้มึงให้มึง
ฉีดให้บ่ บ้าบ่บ้าโอ้ฉีดนี่โอ้
ให้มึง
ฉีดแขนเออ
จีแคท เจ็บ
ฉีดขาบ่
เจ็บอยู่วะ
เจ็บอยู่บ่ลูก
บ่คนเก่ง
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่บ่ลูกฮะไปเป็นตัวต่อกับเอื่อยก็นำมาฉีดยาแล้วก็จ้าจ้าจ้านั่งลงเลยตัวต่อแป๊บนึงก็จะมาหาแม่ได้ลูกเด้อ
อ่ะล่วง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  ล่วงล่วง
เนี่ยแอกแอก
ตอนนั้นเขาโรงเรียนนะสองปีกว่าเนาะใหญ่นะ
ไปนี่สี่ปีแล้วมันน้อย คนมาคนจอย
ร้านข่อยสิจังซั่นว่าฉันปีหกเดือนนะตัวน้อยๆน้อยๆดำๆเลยนะค่ะก็เดี๋ยวให้กันเด้อ
อยู่สวนอยู่นะแม่นออกมาบ่หันใจเป็นเป็นก็เป็นเขาไอซียูเขาโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นอาทิตย์หนึ่งปีนะ
ก็ได้มันบอก
ไปแม่
มาต้นหอม
ไป
เดี๋ยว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 เตรียมวัคซีนก่อน
เดี๋ยววัคซีนก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวปวดสอง เดี๋ยวจะคน
ให้อายนะให้อายนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ให้อายที่ไหน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอาหาศูนย์สิบเอ็ดคน
นวดกัน แบ่งกันเอาแบ่งแบ่งอะไรนะ แบ่งอะไรมั้ง แบ่งอะไรมั้ง
เมื่อไหร่จะมาเอาเอื่อยไปไทยว่ามันจะเกิด เอื่อยเพิ่นแปดปีก็ได้ไปไทย
ปิดเทอมบ่ใหญ่
โอ้ได้ปิดแต่เขาเจ้าปิดให้
ก็จะปิด
เขาเจะยาก
โอกาส
จานนี่นี่
มีโอกาสก็ได้เสียไปไทย บัตรประชาชน ไปแล้วท่านนึงเขาบอกว่าบ่ท่านเต็ม ไปแล้วเกินมาตั้ง
ต้นหอม ต้นหอมมาลูกมา มาแม่ลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเนี่ย บาสครับ